อุ๊ย น่ากลัว
นะคะแล้วก็กลุ่มส่วนใหญ่ที่ดูแลเกี่ยวกับพวกอาการปวดอะมันจะเป็นสเตียรอยด์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่า
สะสมแน่นอน
ถูกต้องเลย
อืม ค่ะ
ยาอะไรก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมที่ทำให้เราหายปวด นั่นคือยาที่มันผสมสเตียรอยด์แน่นอนหรือไม่ก็เป็นยาสเตียรอยด์เลยก็ได้
ค่ะ แน่นอนใช่เลย อา ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ น่ากลัว
หายปวดเร็วทันทีทันใจนะคะ
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเราควรจะทำยังไง?
อ๋อ ทานอะไรที่มันเป็นสมุนไพรดีกว่าอาค่อย
เออใช่ค่ะ
ๆ เข้าไปรักษา ไม่ต้องเข้าไปควบคุมโรค
นั่นก็คือนั่นก็คือ
สมุนไพรสุดยอดสมุนไพรนะคะสมุนไพรก้านตองอาใช่นะคะ
<chuckles> ก้านตองใช่แล้วค่ะ
ก็อืม
ตัวนี้ก็ช่วยได้อืม
เพราะว่าสมุนไพรของเราจะเปรียบเสมือนยา
ใช่ค่ะ
ออกฤทธิ์เหมือนยานั่นแหละ แต่ของเราเป็นสมุนไพรแท้ที่จะค่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆเข้าไปรักษา
ใช
นะคะอา
่ มันไม่ใช่ยานะคะท่านผู้ชมแต่เพียงแต่ว่าการทำงานของมันจะเป็นเหมือนยาแค่นั้นเองอืมใช่แล้วนะคะ
ใช่ ค่อยเข้าไปรักษา อืมแน่นอนนะคะสรรพคุณเหรอ ครอบจักรวาลไหม
ไม่เอา
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวค่อยบอกเนาะ
ๆ เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวค่อยบอกรอบ เดี๋ยวค่อยบอก
อุบไว้หน่อย อุบไว้หน่อย
ใช่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า
อา
โอ๊ย ยังไง
พรั่งพรูออกมาเหลือเกิน
เออ
อุบไว้หน่อยให้อยากรู้ <chuckles>
ไม่ได้ ๆ เดี๋ยวเผื่อใครกลับมาไม่ทัน มาดูช่วงหลังก็จะได้รู้ด้วยดีไหมเออหรือว่าใครที่รอดู
ใช่ใช่ค่ะใช่นะคะ
ๆ อดใจรอนิดเดียวเดี๋ยวเรากลับมาบอกเลยดีไหม
ได้เลย
อา เดี๋ยวเราพักชมสิ่งดีๆใช่ค่ะแป๊บหนึ่งก่อน
สิ่งที่น่าสนใจ อาใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรา สอง คนในช่วงเบรกหลังค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ อะ
ค่ะ
กลับมาพบกับเราช่วงสุดท้ายเลย
อืม ใช่จ้ะ
ใช่แล้ว เหมือนอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เลยเกี่ยวกับโค
อืม
โรคข้อเข่าเสื่อมเนาะเมื่อกี้เออ
ข้อเสื่อมน้องจุ๋มอืมวิธีการดูแลตัวเอง หรือว่าวิธีการสังเกตตัวเอ่ง
ใช
อ่าง่ายๆ
ค่ะ อาการบ่งบอก อะไรอย่างเงี้ยจริง
ใช่ ๆอาการบ่งบอก
ๆ แล้วมันเป็นอะไรที่สังเกตง่าย ๆ แต่ว่าหลาย ๆ คนชอบมองข้ามไง
แน่นอนใช่
อืม
หรือไม่ใช่หลาย ๆ คนด้วย ลูกหลานของคนที่อยู่ใกล้ ๆ ตัวบางทีพ่อแม่หรือว่าคุณตาคุณยายของเราบ่น
ใช่ ค่ะ
"โอ๊ย ปวดนู่นปวดนี่" เราก็มองข้าม
ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่าการที่มองข้ามตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เขาอะมีอาการเจ็บปวดค่อนข้างทรมานมากนะคะอืมบาง
ใช่แล้วค่ะอืมจริง จริง ๆ แล้วอะค่ะ เกี่ยวกับข้อเข่าพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันออกอาการให้เราเห็นแล้วเนี่ย มันจะเป็นอาการที่แบบค่อนข้างจะแบบอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่ๆถูกต้อง
ไม่ได้หมายความว่าเพิ่งเป็นนะถ้าเกิดเพิ่งเป็นเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยอืม
อืมแน่นอน แน่นอนใช่ ๆเพราะว่าตรงนั้นไม่มีเซลล์รับรู้ไง
ใช่ค่ะเหมือนที่พี่แคทบอกเนาะอืมนั่นแหละน่ากลัวมาก
อืมน้อยมาก ใช่ค่ะนะคะ
ๆ เลย
กว่าจะผ่านมาถึงขั้นเจ็บปวดได้นี่คือต้องสะสมมาค่อนข้างจะหลายปี
ค่ะ ใช
หรือ หรือห่ลาย ๆ การเสี่ยงมาแล้ว
ใช่ โอ๊ยหลาย
นะคะ
ๆ คือผ่านมาทุกมรสุม <laughs> เกี่ยวไหม?
<chuckles> ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กิจวัตรประจำวันต่าง
<chuckles>
ๆที่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของเขา
ใช่ ใช่ค่ะดั่งเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วเนาะ
นะคะใช่
มีทั้งวิธีการ มีทั้งการดูแลตัวเอง
อืม
มีทั้งการสังเกตตัวเองนะคะ
อืม ใช
เอาไปดูแลตัวเอง
่
แล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปสังเกตตัวเองดีกว่า
เบื้องต้น
แล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยค่ะมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า
อืม ใช่
ถ้าเรามี เริ่มมีอาการพวกนี้อะค่ะ ปรึกษาแพทย์เลย หรือว่าปรึกษาใครก็ได้ที่มีความรู้
แน่นอน
หรือว่าที่เขาสามารถที่จะบอกเราได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดีที่สุดก็คือควรปรึกษาแพทย์แหละเนาะอืม
ๆใช่ค่ะ ใช่ พบพบแพทย์ดีกว่าค่ะ ดีกว่าซื้อยาทานเอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่สะดวกไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ
อ่า จริง ๆ เราก็มีวิธี แต่เรายังไม่บอกเหมือนเดิม
มัน ไม่ ๆ ๆยังไม่บอก <chuckles>
อุบไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ของเราจะมีช่วงที่ไปพบ เคส วี ที อาร์
โอ้ นั่นไงอืม
น่าใช่นะคะ เอ๊ะสาเหตุที่ว่าจะอุบอะไรอ่ะเอาไว้มาหลัง
หลังจาก
ข้างหลังอีกทีนึง
วี ที อาร์ อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะคะท่านผู้ชม
ใช่นะคะ
แต่ตอนนี้เราอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า
อืมนะคะ
เราพูดสองคน
เนาะนานแล้วเนาะเมาส์มอยจุกจิกจุกจิกอ่า
ใช่ค่ะ เราพูดสองคนหลายๆคนอาจจะยังมองเห็นภาพไม่ชัดแต่ถ้าเกิดเราได้ดู
ใช่
วี ที อาร์ ที่เราจะมาเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ค่ะ
อืม
จุ่มเชื่อเลย หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริงๆด้วย มันดี มันได้ผลจริงๆนะคะ
อืม อืม ใช่เลย
อ่า วันนี้เราพบกับใครดี
ค่ะ วันนี้นะคะแคทน้องจุ๋มนะคะ
ค่ะ
จะพาแฟนๆรายการของช่องเรานะคะไปพบกับคุณอมร
ค่ะ อ๋อพี่มอนนะคะ
คุณพี่อมรที่ชลบุรีเองอ่านะคะไม่ไกลไม่ไกลนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ Happy to Go นะคะ วันนี้แคทกับเมษานะคะ ก็พาแฟนๆรายการมาพบกับแฟนพันธ์แท้น้ำก้านตองนะคะ ก็อย่ารอช้าเลยนะคะ เราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เรามาพบใครนะคะ เมษา
วันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมอ่ามาเยี่ยมพี่อมรนะคะ ใจซื่อนะคะ
ค่ะ
ที่ศรีราชาคอร์ดค่ะ
อืมค่ะ
ก็อยู่สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
ค่
ะ
รับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้เรามากันไกลนิดนึงนะคะ มาชลบุรีที่ตำบลดอนหัวล่อนะคะ
ค่ะ ดอนหัวล่อค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เรามาคือพูดง่ายว่าพี่อมรเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำก้านตองของเราอะนะคะ มาประมาณเกือบเกือบสองปีละ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ ตั้งแต่
ครับ
อืม
ปีห้าหกเลยใช่ไหมคะพี่
ปีห้าหกครับใช่
ใช่ค่ะนะ
ใช่
ครับ
คะก็
แล้วก็ ทานมาปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สองละ
ครับ
ใช่นะคะ ก็มาฟังดีกว่าว่า เอ๊ะ ตอนแรกขออนุญาตนิดนึงก่อน ขอสอบถามอายุพี่อมรนิดนึงนะคะ
ก็
ว่าปัจจุบันเท่าไหร่แล้วอะคะ
อ๋อ สี่สิบหกแล้วฮะ
สี่สิบหกปี
ไม่น่าเชื่อ
สี่หกปี
ใช่นะคะ
ยังดูยังคืออายุหน้าตาเนี่ยยังดู
หนุ่ม
ครับ
หนุ่มอยู่ยังดูไม่ถึงสี่สิบหก
หล่อด้วยหล่อด้วย
จะเลขห้าแล้วฮะ
อ๋อจริงเหรอคะ
เลยค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าก่อนที่พี่อมรน่ะจะมาเจอตัวน้ำก้านตองในสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติก็จะนอนไม่ค่อยหลับเพราะ
นอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับ
มีโรคประจำตัวด้วยตอนนั้นโรคเครียด
ค่ะ อ๋อ เป็นโรค
เป็นโรคเครียด
โรคเครียด
เครียด ค่ะ
คือพอเราเป็นโรคเครียดปุ๊บมันจะทำให้การนอนของเราเนี่ยหลับยาก
อ่า
อื
หลับยาก
หลับไม่ค่อยสนิทใช่ไหม
ม
ก่อนนอนก็คิดนู่นคิดนี่แต่พอทานก้านตองแล้วมันหลับสบายขึ้นนะ
คะพี่ นี่
อื
ฮะ
คือหลับลึกหลับหลับ
ม
หลับลึก
สนิทไม่
หลับสนิท
ค่ะ แล้วอาการสุขภาพอย่างอื่นล่ะคะ นอกจากนอนไม่หลับโรคเครียดล่ะคะ มีอย่างอื่นไหมที่ต้องไปพบหมอ
ไม่มีฮะ แบบตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีอยู่แล้ว
อ๋
เช็คอัพทุก
ใช่เช็ค
อ
ปี
อาการเช็คโรคต่างๆไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะก็คือสาเหตุหลักๆเลยที่ก่อนที่มาเจอน้ำก้านตองก็คือนอนไม่หลับ
ฮะ
ค่ะ
เครียดเพลียแล้วก็ส่งผลให้สุขภาพเหมือนมันมันมันไม่ค่อยสดชื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอดื่มตัวก้านตองพี่อมรดื่มสูตรไหนอยู่คะ
ใช่ฮะครับ สูตรดั้งเดิมครับ
สูตรดั้งเดิมตัว Happy
Happy
Happy People Face
People Face ใช่
People Face ใช่ครับ
นั่นเองนะคะ
ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือดื่มวันละกี่ครั้งอะคะ
ดื่มครั้งเดียวก่อนนอนฮะ
ครั้งเดียวก่อนนอน
แต่ว่า
สามเป๊กสามเป๊ก
ปริมาณ สามเป๊กด้วย
สามเป๊กก็คือสามแก้วช็อตนั่นเองสามแก้วเต็ม
สามเป๊ก สามแก้วเต็มฮะสามแก้วเต็มเล็กแก้วเล็ก
อืม
ก็ประมาณประมาณเก้าสิบ
เต็ม
ประมาณเก้าสิบซีซีต่อวันใช่
ประมาณเก้าสิบซีซีใช่ค่ะ
อ่าครับ
ไหมคะก็คือพอดื่มปุ๊บนี่เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะก่อนดื่มกับหลังดื่มผลลัพธ์มันแตกต่างกันชัดเจนใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะพี่อมรลองเล่าให้แฟนๆรายการ
ใช่ครับ ครับ
รายการฟัง
เราฟังว่าพอดื่มแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ดื่มแล้วก็กระชุ่มกระชวยทำให้หลับสบายร่างกายก็แข็งแรงดีขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะอืม
ตื่นนอนมาก็
ครับ ครับแต่ถ้าวันไหนไปดื่มอะไรก็กลับมาก็ไม่ค่อยได้ทาน
สดชื่น
หมายถึงว่าไปดื่ม hang out
ไปดื่ม
ดื่มฮะครับกลับมา
กับเพื่อนๆใช่ไหมคะก็กลับมาก็จะไม่ได้ดื่มก้านตองนะคะแต่พอดื่มมันมันช่วยให้ประสิทธิภาพในการทำงานเรามันดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ นอนหลับเร็วขึ้นด้วยนอนหลับลึกหรือยาวด้วยนะ
อืม ค่ะ ก็คือ
คือหลับหลับสนิทนั่นเองไม่ตื่น
อืมแต่ก็มีบ้างมาเข้าห้องน้ำมา
ก็คือเหมือนอาจจะแบบตื่นมาครั้งหนึ่งหรือว่ายังไงคะครั้งเดียวอืม
แต่ ครั้งครั้งสองครั้งเนี่ย
อืม ก็คือสมองก็ปลอดโปร่งด้วยเรื่องระบบขับถ่ายล่ะคะ
ใช่ใช่ ขับถ่ายก็ดีขึ้นแต่ช่วงแรกอาจจะท้องเสียถ้าทานไปช่วงแรก
ขับถ่ายดีขึ้น
แต่ตอนนี้ปรับปรับสภาพดีขึ้นนะไม่เป็นไร
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
สาเหตุที่ท้องเสียนะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากที่ตัวก้านตองของเรา มันจะมีสรรพคุณช่วยในการขับสารพิษนะคะ
กับสารพิษ
ก็คือช่วงแรกอาจจะขับสารพิษจากพี่อมร
ครับ ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เอ่อ เรียกว่าระบบขับถ่ายเข้าที่แล้วปัญหาท้องผูกไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ครับเรียบร้อย ไม่มีเลย
ค่อนข้างจะประทับใจ
แต่ต้องเข้าประจำทุกเช้าต้องเข้าห้องน้ำประจำ
อ๋อตรงเวลาเลยไหมคะอ๋อ
ตรงเวลาไป
อืม
เพราะว่าแค่เคยไปพบเคสหลายท่านเขาบอกว่าตรงเวลามากตั้งแต่ดื่มก้านตองมา
ครับ ใช่เช้านี่ต้องเข้าเลยฮะเข้าห้องน้ำ
ต้องต้องรีบหาที่ไว้รอเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับปกติ
งั้นไปต่างจังหวัดก็สบายนะก็คือเรารู้เวลาใช่ไหมคะ
ก็สบายรู้เวลาไงใช่
อืม ก็คือปัจจุบันนี้ที่ดื่มมานะคะ ก็ระยะเวลาเกือบสองปีแล้ว
ครับ
ถูกไหมคะ ก็คือไม่ได้ทานยาหรือไม่ได้ทานอย่างอื่นที่มาส่งเสริมเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่
ก็คือตัวนี้อย่างเดียว
ก็มี บ้างทานน้ำมันตับปลาเพิ่ม
อ๋
ด้วย
อ๋อก็คือ
อก็คือ
มี
ทานทานคู่กัน
ไม่น้ำมันตับปลานี่ทานตอนเช้าหลังอาหาร
อ่ะ อ๋ออ๋อ
อืม ก็คือ
พอดีเขาส่งมาจากเมืองนอกเขาพี่ชายอยู่อเมริกาเขาส่งมาให้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
กิน
ค่ะ ก็คือเป็นตัวน้ำมันตับปลาแต่หลักๆก็คือเป็นตัวก้านตองสูตรดั้งเดิม
น้ำมันตับปลา ใช่กลางคืน
ก่อนนอน
ของเรา
ช่วงกลางคืนดื่มนะ
อืมดื่มเยอะเหมือนกันนะเมษา
เก้าสิบซีซีถือว่าเหมือนกับเราทานสามมื้อเลยค่ะเช้าเที่ยงเย็นก่อน
ค่ะ
ก็กินทีเดียวก่อน
คือเช้าใช่
ประทับใจมากเลยแสดงว่า
นอนกินทีเดียว
แต่ว่า
ประทับใจ
กิน
แต่
มาก
ทีเดียว
แต่แค่พี่คุณคุณอมรพี่อมรเอามารวบยอดเป็นก่อนนอนทีเดียวเท่านั้น
ค่ะ ใช่
ครับครับ
เอง
ค่ะจริงๆถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้
ครับ
เพราะว่าบางท่านความสะดวกของแต่ละคนไม่ไม่ตรง
ได้ ไม่ไม่เหมือนกัน
ใช่
กัน เออ
เผื่อบางที
ใช่
ใช่
ตอนเช้าอาจจะต้องรีบทำงานเร่งรีบ
ใช่
ครับ
อ่าหรือว่าตอนเที่ยงอาจจะแบบพักเที่ยงไม่ตรงเวลาอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับครับ
เงี้ยเราก็อาจเอาไปรวมกันเป็นตอนก่อนนอนทีเดียวก็ได้
แสดงว่าตอนนี้นอกจากที่จะช่วยเรื่องโรคเครียดที่พี่อมรเป็นก่อนที่จะมาเจอน้ำก้านตองนี่นะคะ
ครับ
ก็ช่วยเรื่องนอนไม่หลับแล้วอาการภูมิแพ้อาการหวัดต่างๆนี่ไม่น่ามี
นอนไม่หลับ ไม่มีทั้งหาย
ไม่มี
เพราะว่า
ไม่มีเลยฮะ
ใช่ไหมคะเพราะดูแข็งแรงมากๆเลยอะค่ะ
ครับครับ ครับ
ดูกระปรี้กระเป๋าด้วยใช่
ครับ
ผิว
ไหมคะ
ใช่
ผิวพรรณดูดูดู
เลือดฝาด
เลือดคือพูดง่ายๆว่าผิวพรรณดี
<laughs> กว่าเรา
ใช่
เจริญอาหารด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอคะ
<laughs> จริง
แต่ไม่ทำให้อ้วนใช่ไหมคะ
ทาน ก็น้ำหนักขึ้นนิดหน่อย
<laughs> ก็คือกินกินอาหารอร่อยขึ้นหลับดีขึ้น
กินเก่งขึ้น
คืน
นี่ก็คือจริงๆร่างกายของคนเรามันก็ต้องการอยู่แค่
ต้องการแค่
ครับ
นี้เนาะ
นี้เองก็คือกินได้นอนหลับ
ครับครับ กินได้นอนหลับครับ
อืม นี่คือ
ใช่
ถูกต้อง
ปัจจัยหลักๆที่เราต้องการกันอยู่แล้วนะคะเรียกว่าประทับใจมากสำหรับตัวนี้ที่ดื่มมาตลอดสองปีเลยนะคะพี่อมรบอกว่าที่
ครับ ครับ ครับ
มี
บ้านพักมีขวดน้ำก้านตองเยอะมากๆใช่นานมากๆเลยนะคะ
เป็น เป็นร้อยร้อยขวด นะ
ครับเก็บไว้ไม่ได้เอาไปขายทิ้งที่ไหน
<laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะก็จริงๆตรงนี้ไหนๆที่เรามาพบกันแล้วอะค่ะอยากจะให้พี่อมรแชร์ความประทับใจเกี่ยวกับน้ำก้านตองเนี่ยให้แฟนๆรายการของ Happy to Go ได้ได้ได้ฟังกันบ้างอะค่ะ
ก็ขอเชิญชวนให้มาดื่มน้ำก้านตองกันเยอะๆนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมนอนหลับสบายดีหายจากโรคเครียดร่างกายเป็นปกติดีขึ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็คือนี่คืออีก
หนึ่งเสียง
หนึ่งท่านใช่หนึ่งเสียงนะคะที่ประทับใจในตัวน้ำก้านตองสูตรสูตร Happy People Face ของเรานะคะดื่มกันมานานนะคะมีอะไรก็จะโทรศัพท์หาเม
People Face
ครับครับนะ
ษาอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้อีกเสียงหนึ่งนะคะที่ยืนยันได้จริงๆว่าตัวน้ำก้านตองของเราเป็นยังไงนะคะก็วันนี้แคทกับเมษาไม่ได้มาตัวเปล่านะคะท่านบรรณวิทย์ฝากอะไรมาเมษา
แน่นอนเป็นแฟนพันธุ์แท้น้ำก้านตองของเราเราก็ต้องมีน้ำก้านตองมาฝากเหมือนกันจากท่านบร่รณวิทย์นะคะ
ใช นะคะใช่นะคะของแท้ต้องเป็นยังไงมีโลโก้ของท่านบรรณวิทย์ด้วยนะคะเป็นรูปท่านตรงนี
วิทย์ใช่ แล้วก็เป็นกล่องสีทองขอบสีชมพูเข้มนี้เองนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมวันนี้ท่านก็ฝากมาในมาเยี่ยม
้ ใช่นะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
พี่อมรด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะก็จะได้ดื่มนะคะส่งเสริมสุขภาพต่อ
ครับ
ให้ดีขึ้น
ไปนานๆนะคะก็
ครับขอบคุณมากครับ
ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะมีการมาพบพูดคุยกับพี่
พูดมาเพีย
ครับ
อมรเรื่อยๆเพื่อ follow ใช่นะคะว่าเอ๊ะสุขภาพพี่อมรเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับยินดีครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงวันนี้นะคะแคทกับเมษากับพี่อมรต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
นะคะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
เป็นไง <chuckles>
จบไปแล้วสำหรับเคสพี่อมรใกล้ๆกรุงเทพนี่เรานี่เองน้องจุ๋มอือหือ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะ
เมียจะบอกเลยพี่อมรเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ดื่มมาตั้งแต่ปีห้าหก
เห็นไหมคะ เห็นเมื่อกี้เห็นในห้องเขาไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยแล้ว
<laughs> ตอนไปเยี่ยมพี่อมรเขาถามพี่ว่าจะเอากล่องกลับไปไหม <laughs> อืม
<chuckles> คือ เราก็อยากจะบอกพี่อมรเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเอากลับไปคงจะขนไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่แน่นอนนะคะอืมเก็บไว้เลย
<chuckles> เพราะว่าเยอะจริง ๆ เลยเพราะว่าพี่อมรเนี่ยเขาสั่งครั้งหนึ่งนี่เป็นลังเลยนะคะ
ใช่สั่งยกลังยกลังตลอดเลย
อืมเพราะว่าเขาทานเร็วมาก
ใช่นะคะก็คือ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่แบบหนักมาก
อืมแค่นอนไม่หลับหรืออาจจะมีเครียดนิดหน่อยแค่นั้นเอ่ง
นมากมายเลย ใช ค่ะ อืม แต่ทานเพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายของเขาก็ยังคงแข็งแรงอยู่
ใช่ค่ะ อืม
ไปจนถึงปัจจุบันเลยอืม
ไม่ใช่เฉพาะทานคนเดียวนะน้องจุ๋มพี่อมรเนี่ยนะนอกจากพอเขาตัวเขาดื่มเองแล้วค่อนข้างจะประทับใจแล้วนะคะพี่อมรยังส่งต่อสุขภาพดีๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่า
ได้ข่าวมาเหมือนกันอืม
ใช่แกแนะนำให้คุณแม่ก็ดื่มอ่าแล้วก็ให้คุณป้าเขาดื่มคุณป้าที่มี่โรคนะคะก็คือง่ายๆว่าที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องสิบสามของเราไปแล้วสำหรับตัวสมุนไพรก้านตอง
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ อื ม ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาอยู่ที่
อืมนะคะ
เขาอยู่ที่บ้านนะ เขาก็เปิดดูช่อง
อืม
สิบสาม ตลอดเลยอืม
สงสัยกำลังดูเราอยู่ <laughs> ค่ะ
<chuckles> แล้วยังมีอีกด้วยนะก่อนกลับมีกระซิบบอกว่า ถ้าเขาออกวันไหนนะ โทรบอกเขาด้วยเขาจะได้ดูนะคะเออ
โทรบอกด้วย <chuckles> แต่ป่านนี้พี่อมรคงดูตัวเองไปแล้วนะคะหล่อไหมพี่
ใช่ค่ะ <chuckles> น่ารักมาก <laughs> อืมค่ะ
<chuckles> ค่ะ นะคะนี่คือสุดยอดสมุนไพรไทยของเราก็คือตัวสมุนไพรก้านตอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเรานะคะตั้งแต่ปี
ถูก ใช่ค่ะ
ห้าหกก็นานพอสมควร
อืม นานเนาะคือเราก็จะมีเคสอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ให้ท่านผู้ชมนะคะได้ดูได้ติดตามกันไปเรื่อยๆอืม
อืม แน่นอนใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะมีใครเป็นโรคอะไร หรือว่า
อืม
อ่า มีอาการอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคอยรอ คอยติดตามเราอืม
หรืออย่างงี้นะคะ แฟน ๆ ของเราที่ดื่มน้ำก้านตองไปนี่แหละแล้วอยากจะให้เราไปเยี่ยม
ค่ะ ใช่
อย่างงี้ก็ได้นะคะโทรมาแจ้งเลยน้องแคท
เออถูกต้องเลยนะคะ
น้องจุ๋ม อะไร น้องเมษา พี่เก๋ อะไรก็ว่าไป
อาใช่ค่ะ
บอกว่านี่ว่างมาหาป้าไหม หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ว่างมาหาพี่ไหมว่างมาหาลุงไหม
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นะคะ ยินดีไปเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปพูดคุย
ไปเยี่ยมไม่พอค่ะ เราก็จะมีของสมนาคุณเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ ไปบอกไปให้ด้วย
ใช่จากพันนววิทย์ จากพันนวบรรณวิทย์ของเรา
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะใจดีมาก <chuckles>
อาใช่ค่ะ แน่นอนนะคะ
ถูกต้องเลย
ก็ทีนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่าน หลาย ๆ คนเวลาโทรเข้ามาสอบถามแคทนะคะ
ค่ะ
พี่ น้องจุ๋มว่า เอ๊ะ น้ำก้านตองของเรามีกี่สูตรผสมอะไรบ้างอะไรยังไง
อ๋อ
อย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะจริง ๆ แล้วของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเรามี สอง สูตรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นข้างหน้านี้เลยนะคะ สูตรของเราเนี่ยค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเลยมี สอง สูตร ก็คือสูตรแรกเลยพลาดไม่ได้
อืม
ไม่บอกไม่ได้เลยสูตรนี้เป็น
บอกเถอะเนาะ เออ <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ หลาย ๆ คนนะคะรู้จักกันในนามของ อ่า สูตรดั้งเดิม
อา สูตรดั้งเดิมก่อนนะคะสูตรดั้งเดิมจะเป็นกล่องสีชม
อืม สีชมพู
อ่านี่ ๆ ขอบสีชมพูเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะใช่นะคะ
ขอบสีชมพูค่ะใช่ค่ะอืม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะ คือสูตร Happy People Face ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ เรียกมาเลยจะสูตรไหนเรารู้หมด
ดั้งเดิมสูตรสูตรดั้งเดิม
<laughs>
สูตร happy หรือจะเอาแบบ อ่ะ กล่องขอบสีชมพูอะไร
ขอบชมพูใช่เอาที่ท่านสะดวก
ได้หมดเลยเราจะรู้ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาที่ท่านสะดวก
เพราะว่าหลายๆ
<chuckles>
ท่านเลยเวลาถามไป อ่า ทานสูตรไหนอยู่คะ ป้าก็ไม่แน่ใจอะลูก แต่ขอบมันสีชมพูอ่า
เออ ใช่ๆ
เราก็รู้แล้วนะคะ
หรือบางคนเขาจะเรียกอย่างงี้ เอาสูตรที่ไม่เบาหวาน เออ เราก็จะรู้ว่าคือสูตรแฮปปี
<laughs> ใช่ค่ะ
แฮป Happy People Face อาใช่นะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งสูตรนี้นะ จริง ๆ แล้วมันช่วยได้หลายโรคเลย แล้วก็ช่วยแบบเหมือนประมาณเป็นโรคทั่วไป
อืม
โรคพื้นฐานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้
อา จ้ะ แน่นอน
อ่า โรค อ่า นอนไม่หลับ
อืมโรคเบสิกเลย
อ่าปวดเมื่อย อืมปวดเมื่อยตามร่างกายต่าง
ค่ะใช่
ๆ นะคะ โรค
ค่ะ
อ่า โรคเหมือนโรควัยชราดีกว่าอืมโรคข้อเหมือนที่เมื่อกี้ที่เราพูดไปเลยนะคะข้อต่างๆใช่ค่ะ
แน่นอนนะคะ ข้อเสื่อมนะคะดูแลโรคเสื่อมต่าง ๆ ได้หมดเลยใช่
โดยเฉพาะข้อเข่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานไปบ่อย ๆ นะคะ มันก็จะไปบำรุง ไปบำรุงกระดูกไงกระดูกให้แข็งแรงขึ้น
อืม
ข้อเข่าเราก็ดีขึ้น
ไปเพิ่มน้ำข้อต่อตรงเข่าได้ด้วยนะคะ
ใช
ใช่
่ ใช่ค่ะอืม
แล้วก็ไปช่วยให้เส้นเลือดฝอย แล้วก็เส้นเลือดของเราแข็งแรงขึ้นนะคะอันนี้คือสรรพคุณตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะอืมเพราะว่าส่วนผสมนี่แบบแน่นมากในเกี่ยวกับ
แน่นแน่น <chuckles>
สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมนะคะผัก
ใช่ค่ะ อืม
อ่า อ่า ตัวอะไรนะองุ่น
มะ